เป็นว่าเด้อนายเป็นว่าเด้อนายเอาฮันนี่ข่อยขอสาธกบ่เป็นขนมครกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ให้ลองกินเบิ่งแน่นี่คุณแม่ของผมของผมเว้าเรื่องขนมนี่บ่มีไปทันแซ่บอัศจรรย์ใจปานเขาซาได้ยินแต่เขาว่าขนม
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเที่ยวตลาดมาเบิ่งขนมครกศศิมาเบิ่งซุแนวล่ะครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วนี่หน้าตาสวยน่าทาน ลูกค้ากำลังเริ่มมาแล้วครับ นี่บักแตงโมเพิ่นเอาเอาบักแตงโมมาขายพร้อม แม่ค้าขนมครก แตงโมมาขายพร้อม แล้วแต่หาได้ครับสินค้าบางเที่ยก็ได้ผักมาขาย ได้ผักได้พริก นี่ขนมครกศศิมา ชื่อเสียงโด่งดังครับในตำบล ฝีมือดีรสชาติดี เพิ่นน่ะขนมเพิ่นเตรียมไว้ อย่างงามเลย เพิ่นยกออกมา จัดใส่คู่ไว้เดี๋ยวก็ จับใส่กล่องให้ลูกค้า หลายครับแม่ค้าบ้านเราหลายโอ้ มีพวก ไอ้ทางนี้เป็นขนมครับแถวนี้ ขนมครกขนมเค้ก ไปนี่เป็นขนมทางนั้นเป็นผักครับ ผักสิอยู่โซนนั้นครับ อ่าผักพื้นบ้านเรา มีผักมีไข่ ใหญ่ครับตลาดบ้านเราใหญ่ใหญ่สมควร ไข่ เจ้านั้นผักหลายครับเจ้านั้น ผักบ้านเรา ทางนี้เป็นอาหารทะเลครับ อาหารทะเลเราก็มีคือกันครับ กุ้ง กุ้งหมึกปูก็แล้วแต่เพิ่นสิได้มาล่ะครับ นี่ครับ แหล่งท่องเที่ยว บ้านนาถาวรเพิ่นกำลังขึ้นชื่อลือชา อ่าถ้าเข้าไปเที่ยวก็เข้าไป นี่ล่ะครับ เข้าไปนี่ล่ะด้านหลังอะสิเป็น บันไดเป็นวิวสวยงาม เป็น มีน้ำสีทะเลพร้อมเพิ่น เนี่ยอยู่ฟาก ต้นไม้เข้าไปหั่น เดี๋ยวคลิปหลังสิพาพี่น้องเข้าไปเที่ยว รถท่องเที่ยวกำลังทยอยมาครับ ฝนก็สิตกเพราะฝนพุ่น โอ้มืดมาเบิดล่ะ จักหน่อยแม่ค้าก็สิ เก็บของแล้วนี่ เอา สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ
เป็นว่าเด้อนายเป็นว่าเด้อนายเอาฮันนี่ข่อยขอสาธกบ่เป็นขนมครกของแซ่บสู่ฟังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บคักแซ่บแน่ให้ลองกินเบิ่งแน่นี่คุณแม่ของผม